บอกว่าเรือมีนหลิวกำลังรับชม
ของเข้าห้อง
<laughs> เอ็งรู้สึกไงอะ เอ็ง
บีเบฟล่ะ
อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราขอถามกันเอ็งรู้สึกไงว่าเวลามีคนบอกมินหลิวมินหลิวเงี้ย
เอา
หึงป่ะหึงป่ะ
อ่ะ
อะ
ไม่ถามแน็ก
เออถามแน็กดิ
ฮะ
ถามแน็ก
อ้าวถามหนูอะไรแต่ถามเมื่อกี้มองพี่อุ้มอยู่นะ
ไม่ถามเอ็ง
รู้สึกอย่างไรก็เฉยเฉย เฉยๆนะก็ดีก็น่ารักดี
อันนี้ไม่ชอบ
อ่าไอชัดเจน
นะ
ไม่ชอบ
ถ้าใช่มันพูดว่ามันถึงไทหลิวหรือเปล่าเอ็งก็
ไม่หึง
ข้าตอบแทนเองไปเลย
ชิงเลย
ไม่หึงแต่ไม่ชอบแค่นั้นแหละ
อืมนี่ไม่ชอบ
ต่อยปะล่ะคนเม้นต์อะต่อยกันปะล่ะ
เคยเคยเคยเห็นคลิปนี่ต่อยมวยปะ
เออ
รู้ปะว่านึกถึงอะไรอยู่อะ
นึกถึงอะไรนึกถึงไอ shipper บ้านนี้
มินหลิว
เออมีหลิวอะ
เลยใช่ไหม
มิน
ระวังไว้
โดนก้านคอ
ไม่ไม่ได้อะไร ไปเปิดดูคลิปหาดูเอา
เออระวังคอหักไม่รู้ตัว
นั่น
เล่นคลิปติด
หืม
shipper
อะไรนะเล่นเกมเตะ shipper
เตะ shipper
ก็คือเราไล่เตะกันเองนะจังหวะเนี้ย
ไม่ใช่ shipmunk นะ shipper
เออเป็นคนตรง
ไม่เรารักทุกคนนะไม่ว่าจะชอบพวกเรา
หรือไม่ชอบ
ชอบใครอะแต่เรารัก
รักทุกคน
ๆรักพูดเล่นไป
ทุกคน
เออ
งั้นแหละ
ใช่
หยอกไงหยอกคือพูดตรงๆว่าเขาบอกว่ายิ่งโดนตีแรงเท่าไหร่แสดงว่ารักมากเท่านั้น
อื
เองก็เลยสัตว์เขาเลย
ม
<laughs> สังเกตเลยเวลาเจอกันกับบะหมี่นี่คือใครโดนตีนี่แสดงว่าถูกรักแล้วนะ
เออ
สรุปมาตีมีหน่อยตี
เออแล้วแล้วแล้วเองคิดยังไงอะกับตอนนั้นอะ
ไม่ได้นะ
ตอนไหน
บีเบ้บอะบีเบ้บอะ
เออ บีเวฟเองดูมีอารมณ์สุดเลยนะ
ข้ามีอารมณ์ตอนไหน
ก็ตอนที่งอนตอนใส่เสื้อยีนอะ
แป๊บนึงขอเสื้อยีนคือตอนไหนนะ
ที่ที่งอนกันอยู่ในห้องอ่ะหน้าตู้เย็นอ่ะ
ที่แบบไลฟ์ในห้องเหรอ
อ๋อ ไม่ค่ะแกล้งเล่นค่ะแกล้งเล่น
อันนี้
ให้มันมีสีสันเฉย
อืม อ่
อื
ๆเราไม่เคยรู้สึ
ม
า
กกับอะไรพวกนี้หรอก
อืม
ค่อนข้างที่จะ
แต่ข้าไม่ชอบ
มัน ฮะ บอกแล้วมันเป็นการแสดง
แต่ข้าไม่ชอบ
ฮะ
โอ้
เอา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 นี่ไงยิ่งตีแรงเท่าไหร่ยิ่งรักมากเท่านั้นนี่คือการแสดงตัวอย่างให้เห็นแบบชัดเจน